สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีดำของทีมอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่ง สีดำเนี่ยก็สื่อถึงน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ได้นะครับเพราะว่าน้องออกตัวมานานแล้วว่าจะชอบสีดำนะครับเสื้อผ้าอะไรต่างน้องส่วนใหญ่น้องใส่สีดำบ่อยมากนะแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็เป็นสีของวงที่น้องเคยอยู่ด้วยนะครับส่วนสีแดงก็ใส่มาสวยๆมันเป็นสีของทีมอาร์เซนอลที่ น้องเชียร์นะครับเชียร์ไม่เชียร์ไม่รู้อะรู้แค่ว่าน้องใส่เสื้ออาร์เซนอลตอน ออกในรายการ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เซนไปนะครับพูดมาชัดขนาดนี้แล้วนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยครับดูหลังเสื้อก่อนละกันนะครับ ก็คือน้องพิม PIM PRONWARIN วงตระกูลกิจ อดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง เอ่อ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับและน้องก็อยู่ในฐานะ โอชิ คนแรก ของวงด้วยนะครับถ้าไม่นับแคปออมกับรีนานะตอนเปิดตัวรุ่นหนึ่งมาน้องคือโอชิคนแรกของผมตั้งแต่วัน เปิดตัวเลยนะครับก๊อกก๊อกก๊อกมีไผ่อยู่กอช่วยพิมพ์เปิดหัวใจให้น้องพิมพ์ก็ไม่ได้กอได้ไหมคะรักนะคะนี่แบบโอ้โห โดนตก อย่างหนักหน่วงตั้งแต่วันนั้นกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ สาเหตุที่นำเรื่องราวของน้องพิมพ์มาเล่าถึงกันในวันนี้เนี่ยจริงๆเอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผ่านไปได้หลายวันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าหาช่อง ไฟลงไม่ได้ก็เนี่ยได้จังหวะลงเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งคลิปทั้งบทความก็ไปติดตามอ่านกันได้คลิปก็ในนี้แหละนะครับบทความก็ในเพจ Fight for your dream บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับเราไปหากันได้นะครับก็ เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยน้องพิมพ์ได้ เข้ารับรางวัลเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คุ้มเกล้า เยาวชนผู้ให้กำลังใจนะครับ ปีประจำปีนี้เนี่ยแหละนะครับผมอาจจะชื่ออ่านชื่อรางวัลไม่เต็มไม่ครบก็ลองดูในภาพนิ่งเอานะครับว่าชื่อรางวัลเต็มๆคืออะไรนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหพอผมทราบข่าวนี้ผม ผมกรี๊ดมากๆเลยนะครับเพราะว่า โอ้โห ก็รู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะที่น้องพิมพ์ควรจะได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าอ่ะถ้าว่ากันตรงๆเนี่ย น้องก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ให้กำลังใจแก่ผู้คนอย่างแท้จริงนะครับ ประสบการณ์ในการเป็นไอดอลหกปีเนี่ย โอ้โห น้องทำมาทุกรูปแบบแล้วครับ ร้องเต้น การร้องการเต้นเนี่ย อ่ะ เป็นส่วนหนึ่งแหละที่สร้างความบันเทิงให้แก่ผู้คนได้นะครับ มาเห็นน้อง ก็ร้องเต้นก็มีความสุขกัน หรือว่าอ่ะเวลาน้องออกงานต่างๆ ตู้อ่ะไม่มีไม่ใช่ ซี จี เอ็ม คือ Pop Up Live อะไรอย่างเงี้ย หรือไลฟ์ ส่วนตัวอะไรของน้องเนี่ย น้องก็สร้างความสุขสร้างรอยยิ้ม ให้แก่ทุกคนได้เสมอนะครับ รวมถึงการปฏิบัติตัวของน้องในวงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นการ สร้างแรงบันดาลใจให้กำลังใจแก่ผู้คนได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าแบบตอนอยู่ในวงน้องเจอ แซะเจอค่อนขอดอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทั้งที่แบบน้องก็ สู้ด้วยกติกาเดียวกันกับ member คนอื่น นะครับ แฟนคลับของน้องก็สู้ด้วยกติกาเดียวกัน แต่ก็น้องก็มาโดนว่าอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้จากคนที่ไม่หวังดีกับน้องสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราเห็นกันเลยก็คือ น้องไม่ยอมแพ้ครับ และน้องเลือกที่จะสู้ด้วย ผลงานด้วย ไม่ได้ใช้แบบปากคอ เราะร้ายด่ากราดอะไรไม่ใช่นะครับน้องเลือกที่จะเงียบแล้วก็สู้ด้วยผลงาน ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ว่า ผลงานของน้องในวงตลอดหกปีน้อง น้องเก่งจริงๆนะครับ การเป็น center เพลง Kiss Me ที่น้องได้มาจาก การทำถูกต้องตามกฎกติกาทุกอย่าง น้องก็ทำได้ดีมากๆ รวมถึง เพลงต่างๆที่น้องได้ถูกรับเลือกหรือเซบัสซึโอกาสต่างๆที่น้องได้รับอะไรก็แล้วแต่น้องทำหน้าที่ได้อย่าง ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นคนดีคนดีๆคนไหนเห็นก็ชื่นชมน้องทั้งนั้น นอกจากผลงานบนเวทีแล้ว ปฏิสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ต่างๆกับ member ไม่ว่าในวงเองหรือ ต่างวงเอง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เองน้องก็ทำได้ดีมากๆ ทุกคนเอ็นดูทุกคนหลงรักในตัวน้องพิมพ์ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่านี่แหละ คือการปฏิบัติตัวที่ดีที่ทำให้แบบผมมองว่า หลายคนน่าจะได้กำลังใจดีๆจากการปฏิบัติตัวของน้องพิมพ์เนี่ยแหละนะครับ ก็รู้สึกว่า เออ เขาให้รางวัลนี้ก็คู่ควรกับน้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ต่อมาที่ ผมว่าเออน้องพิมพ์สามารถสร้างกำลังใจดีๆให้แก่ผู้คนได้เลยถึงแม้ว่าจะจบการศึกษาไปแล้วก็คือ การที่น้อง ตัดสินใจที่ จะไม่หนีเข้าป่านะครับ เพราะว่า อ่ะช่วงตอนอยู่ในวงก็น้องก็ถูกแซวอยู่บ่อยๆแหละว่าบางทีน้องอาจจะหนีเข้าป่าหรือเปล่าแล้วแบบแก๊สออกไปว่าด้วยนิสัยของน้องน้องก็ไม่ได้เป็นคนที่ ลงรูปอัปเดตโซเชียล เขียนนู่นเขียนนี่อะไรบ่อยๆสักเท่าไหร่ก็มีการเป็นห่วงกันอยู่นะครับว่าน้องจะหนีเข้าป่าหรือไม่นะครับ ก็ แต่สุดท้ายนะครับน้องที่เลือกน้องก็เลือกที่จะอยู่กับแฟนคลับต่อเลือกที่จะอัปเดตเรื่องราวชีวิตกันต่อแล้วก็ เนาะทำตามสัญญาไว้ผมก็ ผมก็ไปแซวน้องแหละตอนที่ไปทราย fansign คุยกับน้องในงานนิปปอนฮาคุนะครับเพราะว่าน้องเคยออกน้องพูดในในคลิปของรุ่นหนึ่งช่วงใกล้จบศึกษาว่าแบบกลัวพี่ปิ๊ง จะ หนีเข้าป่าเพราะพี่ปิ๊งก็เป็นมนุษย์ introvert คนหนึ่งที่ชอบอยู่กับตัวเองมากๆกลัวพี่ปิ๊งจะหนีเข้าป่าซึ่ง ก็อยากให้ติดต่อกลับมาบ้างนะครับสรุปว่าตอนนี้พี่ปิ๊งไม่หนีเข้าป่าและพี่ปิ๊งแบบ โลดแล่นเฉิดฉายในฐานะอ่า cosplayer cosplayer ในนาม ปิงฟอเรสเรียบร้อยแล้วผมก็เลยแซว น้องพิมพ์ไปวันนั้นแหละว่าเออพี่ปิงก็สัญญาแล้วนะว่าจะไม่หนีเข้าป่าเพราะฉะนั้นหนูก็ห้ามหนีเข้าป่าไปไหนนะนะครับซึ่ง น้องพิมพ์ก็บอกว่าโอ้หนูไม่หนีเข้าป่าแน่ๆค่ะหนูสัญญาแล้วก็ตามนั้นจริงๆนะครับอย่างที่เราเห็นกันเลยก็คือ หลังจากน้องจบการศึกษาไปน้องก็ อัปเดตเรื่องราวชีวิตของน้องลงรูปลงอะไรให้เห็นปะปลายเรื่อยๆนะครับ ไอ จี บอร์ดแคสอะไรน้องก็ลงอยู่เรื่อยๆซึ่งผมก็รู้สึกว่า นี่คือการสร้างความสัมพันธ์อันดีสร้างใจดีของอดีตไอดอลของน้องพิมพ์ที่ เอ่อยังคงเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจดีๆให้แก่ เอ่อเหล่าแฟนคลับให้แก่ผู้คนอยู่เสมอไม่ได้หนีหายไปไหนไม่ใช่แบบจบ จากวงแล้วก็จบกันเลยไปใช้ชีวิตส่วนตัวคนเดียวไม่สนใจโลกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ ดีมากๆแล้วผมรู้สึกว่าเออคนที่ มอบรางวัลให้แก่น้องเนี่ยน่าจะมองในจุดนี้เช่นกันนะครับก็ รู้สึกดีรู้สึกดีมากๆนะครับแล้วก็กับรางวัลนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกไปยกตัวอย่างมาสองอย่างแล้วเนี่ยผมก็ว่า น้องเหมาะสมมากๆนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าน้องควรจะได้ในสิ่งที่ น้องควรจะได้ แล้วก็ผมก็อยากให้คนหลายๆคน ที่อยู่ในจักรวาล โฟร์ตี้เอท Group ภูมิใจในสิ่งที่น้อง ได้ด้วยนะ อยากให้ภูมิใจในสิ่งที่น้องได้รับด้วยไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรต่างๆสิ่งที่น้องได้ต่างๆอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่สมัยอยู่ในวงการชนะ จี อี เอ่ยการได้เป็น center การติดเซมบัสึ อะไรก็แล้วแต่เอ่ยนะครับรวมถึง ออ พอน้องออกจากวงมาแล้วน้องก็ยังคงได้รางวัล เนี่ยอย่างที่เห็นกันเนี่ย หน่วยงานราชการหรืออะไรเนี่ยเขาก็เห็นอยู่ว่า น้องคู่ควรที่จะได้รับกับสิ่งดีๆตอบแทนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับวงก็ควรจะ ยินดียินงามควรจะให้ แสดงความยินดีแก่น้องๆแก่น้องพิมพ์ด้วยนะครับเพราะผมในมุมมองของผม เวลาที่ผมเข้าไปเจอน้องพิมพ์น้องพิมพ์เป็นเด็กดีมากๆทำตัวดีมากๆเราจะเห็นเลยว่า น้องประพฤติตัวดีตลอดน้องไม่เคยทำตัวเหลวไหลไม่เคยทำตัวแหกกฎแหกข้อและน้องก็ มีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขาเรียกว่า friendly อัธยาศัยดีแก่ทุกคนเสมอเพราะฉะนั้นแล้วผมก็มองว่า น้องควรได้รับสิ่งดีๆตอบแทนแล้วก็คนรอบข้างก็ควรภูมิใจร่วมแสดงความยินดีแก่น้องด้วยกับสิ่งที่น้องได้รับนะครับก็ ชื่นชมในตัวน้องพิมพ์มากๆชื่นชมในตัวน้องมากๆจริงๆก็ เสียดายเสียดายว่าไม่ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องในในวันที่น้องได้รับรางวัลนะครับแต่ก็คิดว่า จะหาเวลาไปเจอน้องให้ได้ นะครับเพราะว่าหลังจากน้องจบการศึกษาเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอน้อง สักทีพลาดแล้วพลาดอีกมาตลอดแต่ก็ ยังคงคิดถึงกันเสมอนะจ๊ะไม่งั้นก็คงไม่ เขียนบทความทำคลิป ในวันนี้ออกมาอย่างแน่นอนก็ยินดีกับน้องพิมพ์ด้วย ชื่นชม หนูเสมอนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ